หากคุณกำลังมองหาที่ดินทำเลดีๆ ในเมืองสุราษฎร์ธานี คลิปนี้คือคำตอบค่ะ วันนี้ขอเสนอที่ดินแปลงสวย เป็นที่ดินบนเนินดินปลอดภัยจากน้ำท่วม ที่ดินทำเลทองใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี เงียบสงบเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย และที่นี่ก็คือที่ดินบนหมู่บ้านกรีนวิวสุราษฎร์ธานีค่ะ
ที่ดินเป็นพื้นเรียบปูสนามหญ้าเขียวขจีขนาด 200 ตารางวา แบ่งขาย 2 แปลง แปลงละ 100 ตารางวา ที่ดินผืนสวยนี้หน้ากว้าง 16 เมตร ลึก 24 เมตร
ถือว่าเป็นที่ดินหัวมังกรทำเลมงคล พร้อมให้คุณพัฒนาไอเดียของคุณอย่างลงตัว นอกจากนี้หากคุณต้องการที่ดินผืนนี้ยังมาพร้อมแปลนบ้าน และใบอนุญาตก่อสร้างอีกด้วย และที่สำคัญที่ดินผืนนี้ยังอยู่ใกล้กับจุดสำคัญสำคัญรอบตัวเมืองสุราษฎร์ธานีอีกด้วย เพียง 3 นาทีถึง Index Living Mall เพียง 7 นาทีถึงบขส.สุราษฎร์ธานี เพียง 8 นาทีถึงเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี เพียง 5 นาทีถึงโรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์ธานี และเพียง 5 นาทีถึงโรงเรียนธีรสมสุราษฎร์ธานี ยังไม่พอ หมู่บ้านกรีนวิวยังอยู่ติดกับถนนสายหลักไปยังอำเภอพุนพินสุราษฎร์อีกด้วย หมู่บ้านกรีนวิวเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีถนนหน้าบ้านกว้างถึง 12 เมตร ไม่มีรถพลุกพล่าน บรรยากาศเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความเป็นส่วนตัว และนี่ก็คือโอกาสของคุณที่จะสร้างบ้านในฝันบนที่ดินแปลงสวยแห่งนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-165-4228 อย่ารอช้านะคะ ที่ดินทำเลดีกำลังรอคุณอยู่